เรียกหัวมังกรเลย
ผมมังกรเลย
หัวมังกรครับผม
ใช่ไหมครับ
หนักประมาณแค่ไหนครับเนี่ย
ยี่สิบห้าโลเฉพาะ
ฮะ
แค่หัวนะฮะ
หัว ครับผม
เออ
ได้ไหม
โอ้โหเฮ้ย
โอ้โห
ไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ยเฮ้ยพี่ยกไปได้ไงแล้ววิ่งเนี่ยนะ เฮ้ยอย่าสำออยใครๆเขาก็ยกได้ เออแข็งแรงดีเนาะ
ยังไง
นะพอละโอ้ยจะมาโชว์แรงอะไรกันนักหนา
ทำไมเบาจังเนาะ
หนักยิ่งทำไมถึงหนักขนาดนั้นนะครับ
ครับผม
ก็มันส่วนประกอบเยอะครับแปะด้วย
ไม่แล้วกลไกตรงนี้ครับมันขยับเองเหรอครับป่าเขาจะบัง
ก็มีน็อต แล้วข้างในมีสปริงดึง
อ๋อ
ครับผม
อ๋อให้ดึง
ไม่เหมือนกับเอ่อเอ่อซิงโต
ไม่เหมือนสิงโตสิงโตก็ใช้มือได้
อ่าใช้มือ
อ่า
ฮะ
จับได้ตัวมังกรนี่มีกำหนดไหมเขาต้องยาวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
มันมันไม่แน่ครับแล้วแต่ตอนนี้
แล้วแต่ใครจะเล่นยังไง
ฮะตอนนี้ของเราสมัยก่อนมันยาวกว่านี้
ครับผม
ยาวต้อง ห้าประมาณห้าสิบเก้าเมตรตอนนี้
โอ้
ถนนเนี่ยมันแคบเต้นไม่ได้แล้วก็ต้องตัด
ครับ
เดี๋ยววันจริงตัวจริงสวยกันนี้เยอะ
ครับผมอืม
อ๋อจะไม่ได้ใช้ตัวนี้
อ่ะอันนี้ตัวนี้คือตัวที่ปีกาย
นี่คือตัว ตัวซ้อม
ตัวซ้อม
แห่
อืม
พอปีกายแห่ช้ำเสร็จแล้วก็เป็นตัวซ้อมแล้วทำใหม่
แล้วสร้างตัวใหม่มา
ครับผม
เชิดเลย
แล้วตัวตัวที่ตัวใหม่เนี่ยเดี๋ยวปีหน้าก็เป็นตัวซ้อมอย่างเงี้ย
ครับผม
สับหมุนเวียนเปลี่ยน
เรื่อยๆปีละปีละตัวปีละ
ครับผม ครับผม
เล่าถึงวิธีการทำตัวมังกรให้ฟังหน่อยสิครับทำยังไงบ้าง
ครับผม วิธีการทัวร์มังกรเริ่มแรกเราก็ต้องสั่งไม้ไผ่มาทำโครงก่อน
ครับ
ครับผมทำโครงกลมๆแล้วก็ เอาเชือกไนล่อนเนี่ยมามัดเป็นต่อทีสิบเมตร
ครับ
ทั้งหมดยาวห้าท่อนก็ห้าประมาณห้าสิบเมตร
มัน แยกส่วนได้ด้วย
ครับผมเก็บพับได้
ครับ
อืม
แล้วก็เอาผ้าหนังเทียมของญี่ปุ่น
ครับ
มาเขียนลายเกล็ดมังกรลงสีอยู่ที่คนให้ว่าจะสวยหรือไม่สวยอันนี้นะครับผมอยู่ที่แต่ละคณะมันไม่เหมือนกัน
ครับ
ครับผม
อ่า เสร็จแล้วเราก็มาหุ้มแล้วก็เย็บ เย็บแล้วก็มาเอาเหล็กเสียบประกอบเป็นตัว
ครับผม
ใช้เวลายาวนานแค่ไหน
ก็ ส่วนมากพวกผมทำกันยังไงมันเด็กต้องทำงานเรียนหนังสือไม่ค่อยมีเวลาก็ประมาณ
ครับผม
สองสาม เดือน
ที่ประเทศจีนเขาทำกันยังไงครับ
ครับผม
ในประเทศจีนเขาจะเป็นส่วนมากจะเป็นผ้าบางๆยาวประมาณสักเก้าเมตรสิบเมตร
อืม ครับผม
ผู้เชิดก็ประมาณ แปดเก้า คน
ครับผม
เขาอันนั้นเขาเน้นแบบว่าความสวยงามความอ่อนช้อย
อืม
ครับผมแต่ของเรานี่ เน้นทั้งความสวยงามและความ ดุเดือดอ่าดุเดือดแล้วก็
action ผาดโผน
อืม
ผาดโผนครับผมเมื่อสักสองปีสามปีแล้วพวกนักข่าวทางประเทศจีนเขามาเห็นเขาบอกโอ้โห
อืม
สุดยอดเมืองจีนไม่มีอย่างนี้ในในโลกเรามีของที่นี่
ใช้คนเชิดทั้งหมดกี่คนครับ
ทั้งหมดก็หนึ่งร้อยแปดสิบคน
ครับ แล้วถ้าเฉพาะหัวครับ
เฉพาะหัวก็ประมาณสิบห้าคนสับเปลี่ยน้ทุกสามนาทีพวกไม้นี่ผัดละสี่ลูกแก้วก็ผัดละหกคน
โอ
แล้วมีแบ่งแบ่งไหมครับอย่างเมื่อสักครู่นี้ในด้านของฝั่งมังกรอย่างเงี้ยครับทำไมให้ผู้อาวุโสที่แก่น่าจะแก่สุดเลยมั้งครับขึ้นมาอยู่ข้างบนสุด
ครับ ขึ้นไปอยู่บนสุดเลย
เพราะคนนั้นเขามีประสบการณ์
อ๋อครับผม
เขาเล่นมา ก็พร้อมๆกันตั้งสามสี่สิบปีครับผม
ผมก็คุมคุมได้
อืม
คุณได้ครับ
ฮะคุมอยู่
อ่าในส่วนของลูกแก้วครับเดี๋ยวขอดูหน่อยครับ
คนล่อลูกแก้วนี่ต้องมีเทคนิคลีลาการล่อครับมังกรเนี่ยจะตามล่าลูกแก้วครับผม
ครับ อืม
เพราะว่าทำไมถึงต้องตามล่าลูกแก้ว
เพราะว่าเมื่อ กินลูกแก้วได้จะถือเป็นอมตะมังกรไม่ไม่มังกรไม่มีการผสมพันธุ์อ่า
อ๋อ ไหนลองแสดง
ให้ครับ
ลูกแก้วหน่อยครับ เหมือนฝึกวิทยายุทธเลยอะ
อ่า
ท่ามีอะไรบ้างครับ
ครับ
ท่าไหว้ที่เมื่อกี้ไหว้เจ้าอย่าง
เหรอ
หัวมังกรอย่างเงี้ยฮะหัวมังกรจะ
นั้นนะอ่า อ่า
หัวก็จะโค้งลง
ก้มเหรอฮะ
อ่าแต่จริงๆต้องยืดตรง
มาอ่า
ครับผม
ที่มันไม่พอ
แล้วไงครับ
อ่าฮะ
แล้วถ้าถ้าสะบัดน้ำโยนไปโยนมาแล้ววิ่งตรงยืดตัวตรงนะครับ
ครับผม
แล้วก็ท่านอน
นอนลงไปกับพื้น
เอาตัวนอนแล้วก็โดดตามไม้ไล่ไล่ไป
แล้วมีมีอะไรครับ
โอเคแล้วก็ม้วนก้นหอย นะม้วนก้นหอยที่ท่าไหว้นี่แหละ
อ่าที่
ครับ
อ่าม้วนก้นหอยแล้วก็ท่าไฮไลท์ก็มังกรทะยานฟ้าล่าลูกแก้วจะ
อันนี้แล้วเวลาเฮียค่ายจะบอกท่าเฮียค่ายบอกยังไงถ้าเกิดสมมติโชว์จริงๆคงไม่บอกไม่เพราะเดี๋ยวคนรู้
ก็ ไม่บอกจะเป่านกหวีดแล้วก็
ครับ
ใช้สัญลักษณ์มือบางทีเงี้ยท่าอะไรเงี้ยครับผม
อ่า
มาเล่นไอ้นี่ได้ไงเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
รอลูกแก้วครับ
ลอดลูกแก้วครับผมแล้วขึ้นไปสูงเนี่ยไม่ไม่กลัวเหรอฮะ
ครับผม ผมขึ้นมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
แล้วครับเฮ้ยเล่น
ขึ้นมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบห้าก็ตอนนี้ก็สามสิบเจ็ด
โอ้โห
แต่ว่าไม่กลัวแล้วสิครับเวลาอยู่ข้างบนนั้น
ผมไม่กลัวแล้วผมก็ขึ้นชินแล้วไงก่อนที่ผมจะมาเข้าเล่นนะผม ยืนเกาะรั้วอยู่นะพี่ ผมอยากเล่นมากเลยฮะแล้วแล้วพอดีผมมาขอกับป่าค่าย
เขาก็ให้
เขาให้
มีคนเชิดหัวอันนี้มีคนเชิดตัวใช่ไหม
อ๋อ มันมีเทคนิคยังไงบ้างไหมครับหัวหัวเนี่ย
ใช่นะครับ
เทคนิคการเล่นหัวครับก็คือแขนขวาตึงไว้เชิดสูงไว้แล้วก็มือซ้ายเราจะบิดซ้ายบิดขวาแล้วก็ทำให้มังกรมันมีชีวิตชีวาส่ายไปส่ายมาส่ายไป
ครับ
เพื่อให้ขนตากับปากนี่
ปากเอา
อ่า
ขยับ
ขยับตลอด
ขยับเพราะมีสปริงมีอะไรอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
เช็คอยู่ส่วนของคนที่
ตัวฮะเล่นตัวเล่นตัว
เชิดตัว
ถ้ามัน
มันก็จะกระโดดธรรมดาพื้นๆ
ครับผมแบบเห็นขาไม่มีจังหวะของมันอ่ะใช่ไหมฮะ
นะฮะ ใช่มันต้องเป็นจังหวะตามคนข้างหน้าไปฮะใช่ใช่
ครับผม
คิดว่าจะเชิดกันไปถึงไหนครับ
ครับ
ก็ น่าจะ ไปเรื่อยๆครับผมมันไม่มีจุดหมายที่ว่าจะต้องหยุดตอนไหนฮะเรามีแรงเราก็เชิดไป
ครับผม
มังกรตัวหนึ่งนี่แพงไหมครับ
ก็ ถ้าที่เขาทำกันขายกันทั่วไปตกตัวสองสามแสนบาท
ครับ
โอ้โห
โอ้ตัวยาวตัวยาวนะตัวยาว
ครับนี่ไม่ไม่ไม่รวมประดับไฟนะ
แล้วอย่าง
ครับผม
ครับผม
ตัว
แต่ไม่ยาวถึงอันนี้
อืม
ครับผมแ
อย่าง
ครับ
ต่นี้
ตัวตรุษจีนในปีนี้ครับ
ตรุษจีนอันนี้เดี๋ยวนี้ของเราทำกันเองก็คือ ให้ค่าแรงเด็กก็ของก็สั่งมานะถือว่าช่วยช่วยงาน
ครับผม
อ๋อ
เจ้าไม่ได้คิดเป็นการค้าอะไร
แล้วก็มานั่ง เย็บกันมานั่งอะไร
ครับผมแต่เราประดับไฟเนี่ยเฉพาะค่าประดับไฟก็ตกห้าหมื่น
อืม
โอ้โห
ประมาณห้าหมื่น
ครับผมปีละปีละครั้งนะฮะปีละตัวปีละตัวปีละตัว
ครับ ทั้งคณะที่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งทำตัวทั้งเบี้ยเลี้ยงเสื้อผ้าวันแห่เนี่ยตกประมาณหกแสน
โอ้โห
โอ้โห
เฉพาะมังกรนะครับคณะเดียว
ครับผม
แสดงว่าถ้าเวลาจะจ้างมังกรไปเล่นทีหรือว่าชาทีนี้ต้องใช้เงินสูงสิครับ
ประมาณ ของเรานี่ไม่รับจ้างรับเชิญเชิญเฉพาะงานกุศลเพื่อส่วนรวม
ใช่ อ๋อ ครับผม
ครับวันเกิดเปิดป้ายเราจะไม่รับ
ส่วนตัวนี่ไม่ไม่รับ
ไม่ได้ครับผมเพราะของเราไม่ใช่อาชีพ
ครับ
ส่วนมากนักแสดงนี่มีงานทำเป็นนักเรียนนักศึกษาพวกพ่อค้า
ครับ
ครับผม
ครับ
มีทุกระดับครับผม
ครับ
อืม
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้อง ทั่วประเทศไทย
ครับผม
มาเที่ยวงานเทศกาลตรุษจีน
อืม
ทั้งหมดมี สิบสอง วัน สิบสอง คืน
อืม
คืนวันที่ สิบหก ขบวนแห่แสงสีเสียงสวยงามมากนะครับวันที่ สิบเจ็ด เป็นงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่
ครับผม
แห่รอบตลาดทั้งวันครับผม
ก็อีกสองสามวันถัดไปก็มา
ใช่ครับผม
มาทัน
นครสวรรค์ได้ครับ
ครับผม
ครับผม
ก็วันนี้ขอบคุณเฮียค่ายมากนะครับที่มาให้ความรู้กับเราแล้วก็
ครับ
ก็สนุกดีครับที่วัน
ครับ
ครับผม
นี้มีโอกาสได้ดูมังกรนะฮะขอบคุณครับ
ครับผม ครับครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ไม่มีความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ใดๆจะได้มาจากความเพียรพยายามอันน้อยนิด โซเครติส นักปรัชญาชาวกรีก เป็นไงบ้างฮะวันนี้
ครับผมดีฮะเป็นการสืบเหมือนสืบทอดวัฒนธรรมแบบกว่าพันพันปีของ ชนจีนนะทั้งกวางตุ้งแล้วก็แต้จิ๋วอะไรอย่างงี้ให้เรา
สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจแล้วก็อยากให้เราคนไทยทุกๆคนพูดได้แบบที่คนจีนก็พูดนะบอกว่า
ครับ อืม อ่า
คนจีนที่ไปเกิดแผ่นดินอื่น
ครับผม
ก็ยังสืบเชื้อใช้สายจีนได้ไม่ผิดประเพณี
ใช่ ได้ ทุกอย่างประเพณีไม่ว่าวัฒนธรรมของเขาก็ยังอยู่แล้วก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ
วันนี้หมดเวลาของรายการหนึ่งวันเดียวกันแล้วครับ
ครับผมพบกันใหม่ทุกคืนวันอาทิตย์สี่ทุ่มห้านาที
ทางทีวีไทยแห่งนี้วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ